ครับ เราจะได้เห็นกัน
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายอ่ามาทางตรงที่จุดปล่อยตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าใครนำมานะครับ
ตอนนี้ จังหวะยกยิงหนีขึ้นมาแล้วครับ breakaway คนที่หนึ่งครับ
โอ้โห เร็วมาก ๆ นะครับสามแปดหก
หมายเลขสามแปดหกครับ
กลุ่มตามห่างกันประมาณ ห้า วินาทีนะคุณเข้ม
มีการมีการตั้งโจทย์กันแล้วครับตอนนี้
ตามมาด้วยสามเก้าศูนย์
หมายเลขสามแปดหก breakaway ออกมานะครับหนึ่งคนนะ เป็นการโจมตีครั้งแรกในรุ่นของ Mountain Bike ชายนะครับผม กับการแข่งขันที่เหลือเพียง หก รอบครับ
สามแปดหก เป็นคุณมานพนะครับ เพชรกุลนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย สามเก้าศูนย์ นะครับ พงศกร ไม่รู้เป็นทีมเดียวกันหรือเปล่า แต่ใส่เสื้อไม่เหมือนกัน แต่ใช้จาว่าทั้งคู่นะครับ
ตอนนี้การแข่งขันมาถึงครึ่งทางแล้วครับสำหรับรุ่น Mountain Bike ชายครับผม
เหลืออีก หก รอบสนามนะครับ จากทั้งหมด สิบสอง รอบนะครับ